หน้าหนาวปีนี้ทุกคนมีเมนูสำหรับซดร้อนๆกันหรือยังคะฝนแนะนำเมนูซุปกระเจี๊ยบคือตอบโจทย์มากๆเลยค่ะทุกคนซดร้อนๆคลายหนาวได้ดีเลยจริงๆเมนูนี้ฝนเคยทำไปแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้จะมาทำให้ดูอีกรอบนึงค่ะเพราะว่าฝนจะทำให้ป้าข้างบ้านด้วยแล้ววันนี้ก็จะพิเศษหน่อยค่ะฝนจะใส่ใบแมงลักลงไปด้วยคือฝนไปดูช่องของคุณเอมมี่มาเขาบอกว่าใส่ใบแมงลักลงไปแล้วมันจะหอมค่ะแต่ถ้าเป็นสูตรของพม่าจริงๆเหมือนเขาจะไม่ใส่ใบแมงลักนะคะล้างผักเสร็จแล้วก็มาซอยหอมแดงกันต่อค่ะหอมนี่ทุกคนจะซอยหรือว่าจะทุบให้มันพอแตกๆก็ได้นะคะส่วนกระเจี๊ยบเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะไม่ต้องใหญ่มากเตรียมของเสร็จแล้วก็ไปตั้งไฟกันเลยค่ะทุกคนตั้งกระทะใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะใส่คนอซุปก้อนลงไปค่ะแล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกะปิกุ้งหวานกระปุกนี้ค่ะทุกคนเคล็ดลับความอร่อยของฝนเลยนะทุกคนนะตัวเนี้ยแต่ถ้าเป็นสูตรของพม่าจริงๆฝนก็เห็นเขาใส่กะปิธรรมดานี่แหละค่ะทุกคนและนี่เลยค่ะใส่ไปเลยค่ะหนึ่งช้อนพูนๆจากนั้นก็ใส่หอมแดงซอยลงไปค่ะตามด้วยพริกไทยหนึ่งช้อนชาเกลือนิดหน่อยน้ำปลาอีกนิดนึงคนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะรอเดือดแล้วก็ใส่กระเจี๊ยบลงไปเลยค่ะปิดจบด้วยใบแมงลักนะคะใส่ไปเลยค่ะเพิ่มความหอมพอน้ำเดือดอีกรอบเราก็ปิดฝารอสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะทุกคนเสร็จแล้วได้เวลาตักเสิร์ฟแล้วค่ะเอาจริงๆวันนี้นะคะที่ได้ทำซุปกระเจี๊ยบเพราะว่าเมื่อเช้าฝนได้คุยกับป้าเรื่องทำกับข้าวเรื่องอากาศอะไรแบบนี้ค่ะแล้วป้าก็บอกว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วนะฝนในหัวฝนก็นึกถึงเมนูซุปกระเจี๊ยบขึ้นมาเลยค่ะทุกคนแล้วก็อยากทำให้ป้าลองทานด้วยก็เลยได้เป็นถ้วยนี้ขึ้นมาค่ะพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะทุกคนอย่าลืมไปทำทานกันดูนะคะ